สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ พบกับสปิก Amphibian นะครับ วันนี้เนี่ยครับผมจะมาวาดสปิกนะครับ สปิกนี่ครับ น่าจะเป็น พี่ชายของพอลลี่นะครับ อาศัยอยู่กับ คุณปู่ฮอปป๊อปนะครับ นี่ครับสปิกนี่ครับมี สปิกนี่ครับมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ชื่อแอนบุญช่วยนะครับ สปิกนี่ครับเป็นกบผู้ชายนะครับ เนี่ยครับไม่รู้ว่าผมจะ พูดอะไรต่อนะครับ พอดีผมดูจนถึงซีซั่น3นะครับ ผมว่าตอนจบ ของซีซั่น3เนี่ยครับ มันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ก็รอไปติดตามในการ์ตูน Amphibian ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ผมนี่ครับ กดที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ